กลุ่มบริษัทเบตเตอร์ กรุ๊ป โดยบริษัทเบตเตอร์ เวิลด์ กรีน จำกัด มหาชน จับมือสถาบันยานยนต์ ในการร่วมลงนามบันทึกข้อตกลงความร่วมมือทางวิชาการ ด้านการจัดการซากยานยนต์ไฟฟ้าในประเทศไทย รวมถึงกรรมวิธีการจัดการซากรถยนต์ ให้ได้มีการกำจัดอย่างถูกวิธี ตามหลักเกณฑ์ที่ถูกต้องตามกฎหมาย
วัตถุประสงค์ของความร่วมมือในวันนี้นะครับ ก็เป็นเรื่องของการเตรียมการเพื่อที่จะจัดการซากยานยนต์ไฟฟ้า ซึ่งก็จะเป็นส่วนหนึ่งของวงจรที่มันจะเกิดขึ้นในอนาคตนะครับ ตอนนี้เราโปรโมท EV ใช้กันเยอะในช่วง 2 ปีนี้รถ EV ยานยนต์ไฟฟ้าเนี่ยก็เติบโตยอดซื้อยอดขายก็พุ่งนะอย่างที่เราเห็นกันในอนาคต 8 ปี 10 ปีหลังจากที่รถยนต์หมดอายุเนาะแบตเตอรี่หมดอายุส่วนใหญ่ เราก็คุยกันว่าเราจะต้องหาวิธีจัดการอย่างถูกวิธีเรื่องของซากยานยนต์ไฟฟ้า นะซึ่งในส่วนนี้เนี่ยทางกระทรวงอุตสาหกรรมสถาบันยานยนต์เราเองเราก็พยายามที่จะมองแบบครบวงจรแล้วก็ทำงานเชิงรุกเนาะก็อยากจะเตรียมการไว้ก่อนว่าเราจะวางระบบบริหารจัดการซากยานยนต์ไฟฟ้านี้อย่างไรในอนาคต ซึ่งมันก็อาจจะแตกต่างกับระบบที่เป็น ICE หรือรถสันดาปภายในในปัจจุบันนี้เนาะเพราะว่ามันก็จะมีส่วนประกอบต่างๆที่เปลี่ยนไป นะในส่วนของกระทรวงอุตสาหกรรมเราเองเราก็พยายามโปรโมท EV ควบคู่กับการจัดการสิ่งแวดล้อมอย่างครบวงจร เราก็คิดว่าความร่วมมือในครั้งนี้เนี่ยเราเองเราก็ โชคดีเราได้ทาง Better World Group ซึ่งก็เป็นที่รู้จักกันดีในเรื่องของการจัดการ ขยะอุตสาหกรรม หรือซากขยะอุตสาหกรรมเนี่ยซึ่งก็เป็นบริษัทชั้นนำแล้วก็มีเทคโนโลยีมีความพร้อมนะมีระบบบริหารจัดการที่ดี แล้วก็สถาบันแล้วยานยนต์ก็จะได้ร่วมมือกันนะครับในการที่จะมาศึกษาแล้วก็เตรียม เรื่องของโมเดลในการบริหารจัดการซากยานยนต์ไฟฟ้าที่มันจะเกิดขึ้นในอนาคตนะอย่างครบวงจร ซึ่งเราคิดว่าเรื่องนี้เป็นเรื่องสำคัญมากๆ ที่เราจะต้องเตรียมการรับมือไว้ในอนาคต เพราะไม่อยากให้การส่งเสริมยานยนต์ไฟฟ้า ซึ่งมีกระแสที่ดีในประเทศไทย เกิดไปเป็นปัญหาสิ่งแวดล้อมในอนาคตนะเพราะฉะนั้นอันเนี้ยผมคิดว่าเป็นส่วนสำคัญมากๆสองเราก็คิดว่าจริงๆที่คุยกันเราก็อยากจะทำไปถึงแค่ไม่ใช่แค่การจัดการซาก เพราะจริงๆแล้วนะอุตสาหกรรมซากรถยนต์เนี่ยมันก็มีมูลค่าที่เป็น circular economy ได้ หากเราวางระบบบริหารจัดการที่ดี เราอาจจะต่อยอดสร้างอุตสาหกรรมที่เป็น circular economy ในประเทศไทยได้ circular economy ก็เกิดจะเป็นการสร้างอุตสาหกรรมหรือสร้างเศรษฐกิจใหม่ เรียกได้ว่าเอาสิ่งที่อาจจะเป็นปัญหาพยายามทำให้เป็นโอกาสสำหรับธุรกิจใหม่ในอนาคตน่าจะดีกว่า
สำหรับในส่วนของ Better World Green นะคะ เราจะทดลองนำซากรถที่เป็นรถยนต์ไฟฟ้า EV หรืออาจจะบางส่วนอาจจะเป็นไฮบริดด้วย เพื่อมา แยกองค์ประกอบเขาออกมาก่อน เพื่อดูว่าส่วนไหนเนี่ยสามารถนำไปจัดการด้วยวิธีการอะไรบ้าง ซึ่งณตอนนี้เนี่ยการจัดการกากอุตสาหกรรมเนี่ยมีหลากหลายมาก มีตั้งแต่แยกประกอบดูว่าส่วนไหนใช้ได้ ส่วนไหนขายได้ ส่วนไหนต้องนำไปฝัง บางส่วนอาจจะต้องนำไปเผา แต่ว่า ต้องเรียกว่าตัวเอกของงานของเรื่องของรถยนต์ไฟฟ้าค่ะ จะอยู่ที่แบตเตอรี่รถยนต์ไฟฟ้าเนี่ยเป็นส่วนใหญ่ ซึ่งตัวลิเธียมแบตเตอรี่เนี่ยค่ะถือว่าเป็นสิ่งใหม่มากเลยในวงการของการรีไซเคิลนะคะ ดังนั้นเนี่ยก็นับว่าเป็นโอกาสสำคัญของเราเหมือนกัน ที่จะได้เรียนรู้นะคะว่าจะทำยังไงกับมันดี ค่ะ ก็ หวังเป็นอย่างยิ่งว่า ในอนาคตเนี่ยมันก็จะสามารถนำไปจัดทำเป็นคู่มือการจัดการ ซากรถยนต์ไฟฟ้าได้ แล้วก็สามารถนำมาใช้งานได้จริงค่ะสิ่งที่สำคัญคือน่าจะเป็นเรื่องของ ไม่ใช่เรื่องเทคโนโลยี เพราะเทคโนโลยีเนี่ยเป็นสิ่งที่ เราสามารถเรียนรู้คิดค้นแล้วก็นำมาจากต่างประเทศได้ แต่สิ่งสำคัญส่วนหนึ่งที่เป็นองค์ประกอบสำคัญเลยก็คือในเรื่องของ ช่องทางในการ ส่งมอบรถยนต์มาจนถึงปลายทางมาถึงการกำจัดจริงๆ เพราะว่าอย่าลืมว่าเมืองไทยเราอะค่ะ เรามีการขายรถมือสองมือสามมือสี่ เราไม่เคยมี life cycle ของเขาจริงๆว่ารถยนต์เนี่ยมันควรใช้ไม่เกินกี่ปีถูกไหมคะ ดังนั้นเนี่ยสิ่งนี้ก็น่าจะเป็น challenge สำคัญสำหรับในเรื่องของการจัดการซากยานยนต์มากกว่าว่าทำยังไงให้คนไทยเกิดตระหนักรู้ว่า เราควรจะใช้รถยนต์ไม่เกินกี่ปี ถึงจะไม่ก่อให้เกิดมลพิษต่อเพื่อนร่วมทาง ยิ่งใช้รถไปนานก็ยิ่งมีปัญหาภายในเสีย มีปัญหาการซ่อมเยอะ ไปจนถึงสุดท้ายแล้วเนี่ยรถยนต์คันนั้นเนี่ยอาจจะถูกไปจอดทิ้งไว้ที่ไหน โดยที่ไม่มีใครกล้าเก็บกลับไปก็เป็นมลภาวะต่อเพื่อนร่วมใช้ทางใช้ถนน ในช่วงแรกสำหรับโครงการนี้ค่ะ เราก็ได้รับความอนุเคราะห์จากทางสถาบันยานยนต์นะคะ ที่จะ จัดหาตัวซากยานยนต์เนี่ยมาให้เราทดลองใช้ก่อนนะคะ ในส่วนแรกเนี่ยก็จะเป็นการนำไปถอดประกอบเพื่อที่จะแยกชิ้นส่วนออกมาก่อน แล้วก็จะมีการศึกษาร่วมกันในแต่ละ process ของการทำงานเลยว่า ในส่วนไหนเนี่ยสามารถได้เป็นผลิตภัณฑ์อะไรออกมาบ้าง ใช้เวลาเท่าไหร่ มีมูลค่าต่อเศรษฐกิจเท่าไหร่ หรือมี cost ต้นทุนเท่าไหร่นะคะ เพื่อที่จะดูว่าสุดท้ายแล้วเนี่ยเราจะเลือก process ไหนบ้างที่จะมาใช้จริงในอนาคต